และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มีช่างเอยลดาแล้วนะคะมีพี่บอยมาด้ว
สวัสดีค่ะวันนี้มาช่วยค่ะ
ยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันจ้า อันดับแรก กันคิ้วก่อน ทางนู้นทำอะไร
กันคิวค่ะ
เจ้าสาววันนี้อยู่ที่ เดอะอะไรนะ
มิราเคิล
จำแม่นออกเสียงใหม่สิ
มิราเคิลค่ะ ใช่ไหมพี่พูดถูกใช่ไหม
ไม่ได้ขั้นค่ะ
โอเคประชาอุทิศ90ค่ะ
ค่ะไม่ไกลเลยเนาะ
ไม่ไกลค่ะ
เดี๋ยวกันคิ้วแป๊บนึงนะคะต้องใช้สมาธิอย่างแหวงนะคะต้องใช้สมาธิอย่างแหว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 ง นะคะแม่นำไปแล้วค่ะ
คุณเจ้าสาวยังไม่ขึ้นตาเลย
เพราะว่าเราเจ้าสาวต้องละเอียดผมเผิมก็ต้องทำก่อน ฟิลแม่กับ เจ้าสาวไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะสลับกันซะงั้นน่ะ
เดี๋ยวจะคุณแม่จะเป็นเจ้าสาวเลยนะตอนนี้
เพราะปกติจะลอกพี่เอ๋อะค่ะไม่ว่าเด็กไม่ว่าอะไรจะลอกพี่เอ๋เขาเวลาแต่งหน้างวดนี้ลอกไม่ได้
วันนี้พี่หันหลังให้
คนละมุมเหรอ
อืม
ตอนนี้นะคะคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะทำหน้าทำผมวันนี้แม่นะคะพี่ตั๊ก แต่งให้นะคะวันนี้บอกเลยว่าเรียนแบบเอ๋ไม่ได้เพราะเอ๋เขาแต่งเจ้าสาว
เดี๋ยวสรุปพี่เอไม่เสร็จเลยเนี่ย
อืม
ยัง เดี๋ยวเราจะต่อหน้าแม่หน้าที่สองแล้วค่ะวันนี้ ก็วันนี้ทางเป่าเปาเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะได้ที่ได้มาแต่งให้กับแม่แม่ให้กับเจ้าสาวในวันนี้นะคะยังไงขอให้เจ้าสาวนะลูกนะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง เอาไหมแม่
ช่วยเลี้ยงกันแล้วกัน
พอใครแต่งงานแล้วมีความรู้สึก ดีใจอะ ได้จัดงานให้ก็บอกเลยว่าพี่ตั๊ก ตอนแต่งไม่ได้เลิศหรูอย่างนี้นะบอกให้เอาความฝันมาทำให้คนอื่น แล้วเราก็มีความสุข วันนี้เครื่องสำอางนะคะก็
สนับสนุนโดย
Dior
ยอเยอะเหรอ
Dior
โห
ดูซะมั่งใครลูกศิษย์มาดามแพมนะคะอย่าให้เสียทุกวันนี้ก็ยังมีรูปท่านติดไว้อยู่นะคะ
มันเป็นที่ระลึก
ใช่เดี๋ยวคลิปนี้แม่แพมดูก็บอกไว้เลยนะคะรูปแม่ก็ยังติดอยู่ข้างฝาเหมือนเดิมค่ะ
รูปแม่ติดไว้แทนใบประกาศนะคะ
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นเครื่องการันตีได้เลยค่ะว่า แม่คือครูคนแรกของเปาเปานะคะต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะที่ทำให้ลูกมีรายได้ ค่ะแล้วตอนนี้คุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าผมนะคะ ให้คะแนนเท่าไหร่คะท่านผู้ชม
โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่ลงคอ
สวย
เต็มร้อยไหมคะ
หน้า เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยค่ะ
แล้วดูนะคะยิ่งเขาบอกว่าอะไรยิ่งนานน่าจะยิ่งฉ่ำนะคะ ดูสิ
ที่สุด
ที่สุดต้องบอกว่าสวยหรูดูแพงนะคะ แพงสิดีโอ
เดียวทั้งหน้าเลยเหรอ
แม็กเหมือน
สุด ยอด
แบรนด์ทั้งนั้นจ้ะ
คุณแม่บอกจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าวันนี้ พี่ตั๊กจัดให้นะคะฉ่ำมาก
เดี๋ยวคุณหน้าแม่เลยดิโอเคครับผมขอบคุณครับ โอเคแล้วดูจะมีใครจำได้ไหม
เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ ท่านที่สองโดยฝีมือบอสตักเองพี่เอ๋เป็นไงอ่ะ
ขั้นที่สอง
สวยค่ะคุณแม่น่าดูแบบลุคดูผู้ดีมากวันนี้
มี feel หวานๆนะคะ
feel เรื่อยๆด้วยนะเราแต่งกัน
คุณแม่มีความเขินนิดหน่อย
เดี๋ยวดู ทรงผมคุณแม่นะครับเดี๋ยวดูทรงผมคุณแม่ นึกว่าจะสาว
จริงเจ้าสาวจริงๆ เดี๋ยวเชิญมาถ่ายรูปด้านหน้าเลยค่ะพี่จ้าเจ้าสาวของเปาเปาสตูดิโอนะคะ
ครับ
วันนี้สวยมากเป็นชุดสีวไลนะคะ อันนี้คือชุดสีวไลปักเพชร สวยงามมาก
ทั้งตัว
สวยอ่ะ สูงด้วยอ่ะ
เชิญครับเจ้าสาวออกมาแล้ว เจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวครับ ออกมาแล้วครับ เจ้าบ่าวเป็นไงครับเจ้าบ่าว สวยไหมครับ ใช่คนนี้ไหมครับ ใช่นะครับโอเค ขอบคุณครับผม